โอเคนะครับก็สวัสดีทุกท่านกันนะวันนี้มาอยู่ใน Modern Warship นะ วันนี้ไม่ได้เล่นกับเพื่อนนะเพราะว่า มันออฟไลน์อะ ไหนว่าไอพัดมันก็ออฟไลน์นะ โอเคผมก็ จะว่าไปก็ยังไม่เคยทำคลิปกับมันเลยนะ แต่ มันออฟไลน์อยู่นะก็ มันเกมมันยังไม่มีบอทเพื่อนครับ เชิญบอทเพื่อนมาอะไรอย่างนี้ <laughs> มันจะโคตรแปลกไปแบบเกมโคตรล้ำอ่ะ มีบอทเพื่อนอะไรอย่างนี้โอ้ ยอด ผมก็ยังต้องรอเกมหน่อยนะครับ อย่าง Battlefield Mobile Battle Modern of Warship นะครับ จะเปลี่ยน Battle of Warship ให้กลายเป็นเกมแบบโมเดิร์นขึ้นนะครับ กราฟิกแบบโมเดิร์นขึ้นนะครับ ทำไมไม่เห็นเร็วเหมือนตอนนั้นเลยวะ ตอนผมเล่นนะแบบ ความเร็วนี่ ปี๊ดขึ้นไปตั้ง300กว่านะ โคตรซิ่งอะ นั่นแหละ รู้สึกอะไรมาเร็วเร็วขึ้นไปหมดนะ โอ้สุดยอดอะ นอนนี่ โอเค2นัดน่าจะโดนเต็มๆนะ โอเคซ้ำไป โอเคมาจัดการไปโอ้โห ผมเกลียดบอท ที่ให้ ขับเครื่องบินมากเลย มันขับเรือได้ห่วยแตกมาก แบบเราขับตรงไว้ใช่ไหมแล้วแบบ พอไปขับเครื่องบินปุ๊บบอทมันก็ขับเอง ไปตลอดโอ้โห ทำไมเรือรู้สึกเรือเบาขึ้นวะ รู้สึกเรือโคตรเบาเลย อ่ะเดี๋ยว โอ้โห ไม่สามัคคีกันเลยทีมนี้ ทีมข้าศึกแบบโคตรสามัคคีกันอันนี้ ไม่เป็นเรื่องเลย โอ้โห แม่งโดนลุมมาช่วยด้วยช่วยกูด้วย ช่วยด้วยช่วยกูด้วย ไม่ช่างเถอะ เกมนี้ มันไม่ค่อยโอ้โห ค่อยๆตายกันไปทีละคน เดี๋ยว เรือมันก็เทพนะ เรือเทพแต่คนเล่นโง่มันก็อย่างนี้เหรอ เฮ้ย อะไรวะ แบบเพิ่งเปิดเกมมาได้แค่2 นาทีแม่งตายหมดแมปแล้วอ่ะ เฮ้ย แม่งมีแฮกหรือ ทีมกูกากวะ เฮ้ยเว้นละ อ๋อเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นนะ โอ้ ก็ว่าอยู่ทำไมเกมเร็วขึ้นแปลกๆวะ อ๋อเข้าไป โอ้จะคามิคาเซ่ได้ไหมเนี่ยว่าจะทำคอนเทนต์ด้วยเลยคามิคาเซ่อะโอ้โห ตัวลุมครับไม่ไหว โอ้โห โอ้โห อะไรวะ แม่งเกิดอะไรขึ้นเนี่ย อะไรอ่ะ ไม่เข้าใจอ่ะเมื่อกี้มันอะไร โหแม่งอะไรวะ แม่งอะไรขึ้นวะ แบบ เปิดเกมเข้าไปแค่3 นาทีเอ้ย2 นาทีตายกันหมดแมปครับ อะไรวะ อะไร กูไม่เข้าใจ ยังเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย กูเกิดอะไรแปลกๆนะ แปลกอะโคตรแปลกเลย อันนี้ของอังกฤษใช่ไหม อังกฤษมันก็ไม่ค่อยดีนะ เครื่องบินของอังกฤษนะ ผมเล่นไม่เก่งอะว่างั้นเถอะโอ้ ทำไมมีเครื่องบินอเมริกาอยู่2 ลำเลยโอเค อะไรวะแม่งโคตรตกใจอะเมื่อกี้ อะไรวะ มันอะไร เปิดเกมเข้าไปได้แค่2 นาทีตายหมดอะ ฝั่งข้าศึก แฮกหรือเปล่าวะ อะไรวะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นใครรู้บอกผมที แม่งอะไรวะ ดูดิเข้าเกมมาปุ๊บ2 นาทีผ่านไปตายกันยกแมปครับ เกมเร็วเกิน ลองไปดูก่อน อัพอะไรได้ไหม เครื่องบินรบ ปืนอัตโนมัติ โอเคนั้นซื้อ ไอที่อัปเกรดมาก่อนแล้วกัน15 อัน ต้องอัพ damage ใช่ไหม โอ้ยไม่เข้าใจจริงๆ ไม่เข้าใจจริงๆเลย เฮ้ไหนวะ ซื้อมาเลย1 ล้าน หัวล้านล้านอ่ะซื้อหมดแหละเฮ้ อะไรวะเนี่ย ไม่ต้องอัพหรอกอัพแค่นี้ก็พอ โอเค สาธุขอให้ได้เลยแหละ นี่แหละดวงดีอยู่ ขอได้ขอได้โอ้โห ดวงสวยนะ ดวงสวยดวงสวยดวงสวยจริงๆก็ถือว่าดีอยู่เลย นั่นพูดว่าดวงดี มันก็ไม่ดี ดวงดีแล้ว เจ็บเลย จุกๆไป ขอได้ขอได้ โอ้ยดวงได้อีกละ มา10ได้แล้วโอเค โอเค โอเค ขอได้ขอได้ ยังไม่ได้ หมดแล้วหมดแล้ว โอเคช่างครับไม่ซื้อต่อละ อะไรวะ มันอะไรอ่ะ กูไม่เข้าใจเว้ย